ภายในงานท่านประธานสงฆ์ครับนำทุกท่านหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วยกายสบายใจสบายนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา โดยมีกัลยาณมิตรสิริเพนประมูลทรัพย์ กัลยาณมิตรปราณีแซ่ก๊วยเป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่านะครับ หลังจากนั้นประธานบุญพิธีได้กล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรอุไรวรรณสตริงเฟลโลไกรเลิกและกัลยาณมิตรดวงใจไกรเลิกเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะครับโดยมีกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์กัลยาณมิตรระวินชินวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันถวายกองบุญอุปกรณ์การแพทย์ครับโดยมีกัลยาณมิตรสุธิดาวรวุฒิพุทธิพงศ์กัลยาณมิตรจุฑามาศปันมนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีทั้งสี่คณะร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทียธรรม หลังจากนั้นก็ได้พร้อมใจการประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย หลังจากนั้นทุกท่านได้กรวดน้ำรับพรพระด้วยนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูมิใหญ่เมื่อถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังเพื่อเป็นข้อคิดและเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีครับ